สวัสดีครับ พาทุกท่านมาที่สนามเฉลิมพระเกียรติ72พรรษามีนบุรีครับ มาชมเกมแข่งขันบลูดราก้อนลีกฤดูกาล 2021-2022 นะครับ เป็นเกมนัดเปิดฤดูกาลของโซนกรุงเทพและปริมณฑลครับ วันนี้เป็นการพบกันระหว่างอินเตอร์บางกอกเจ้าบ้านนะครับ รับการมาเยือนของ Bangkok FC ครับ มีผมนวัฒน์ชัยการเป็นผู้บรรยายนะครับ มาดูรายชื่อผู้เล่นของทั้งสองทีมนะครับ อินเตอร์บางกอกเจ้าบ้านครับ มาในระบบ 3-4-3 ครับ ผู้รักษาประตูเป็นชันชัยทองสุขนะครับ แนวรับ 3 คนมีเจฟเฟอร์สันริโก้ครับ เตชินเจริญยศ นิพัฒน์ทาเหลืองนะครับแผงกลาง4คนวินนครินทร์หมาดบำรุงครับ ชันยุทธกุลาณัฐนนท์อนันตบุตร พิทยานุกระแสครับ แผงหน้า 3 คนวางอินทัศน์แย้มยินดี สรายุทธมุกกระโทก และก็โรเบโตเมนโดซาเป็น 3 ตัวรุกของทีมนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับ Bangkok FC มาในระบบ 4-5-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นรัชพลน้ำทองครับ แผงรับ 4 คนมีปรัชญาอ่อนศรีทาครับ ศักดาคุ้มกัน บรรจงพดุงพัฒโนดม ธนนัทรุ้งนำพันธ์ครับ แผงกลาง 5 คนมีศิวะพรหมมาศครับกฤษกรกระสายเงิน สมศักดิ์มุสิกพันธ์ ลีจองจิน ปีเตอร์โซเรนเซน เนอร์กาด แล้วก็วางไคเก้ริเบโรเป็นกองหน้าตัวเป้าให้กับทีมครับ ทีมงานผู้ตัดสินนี้มีคุณสมศักดิ์ภูสมนึกนะครับ ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่ 1 เป็นคุณปัญญานวศรีไมนามครับ ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่ 2 เป็นคุณวราริศสุวรรณจิระ แล้วก็ผู้ตัดสินที่ 4 เป็นคุณนราริศศรีวรกุลครับ กัปตันทีมของทั้งสองทีมนะครับ ชันยุทธกุลาแล้วก็ศักดาคุ้มกันครับ มาตั้งกันใหม่เลยครับ ศักดาคุ้มกัน ธนนัท วันนี้เติมเกม 2-3 หนแล้วนะครับธนนัท บอลยาวจังหวะนี้บอลมาถึงเนอกาดเจอกับเจลสันไหลมาสมศักดิ์แม่บอลหลุดมาถึงดีจองจินได้ยิงสุดท้ายเป็นเรียบร้อยครับ1-0เลยครับโอ้โหไคเก้ริเบโรครับประตูแรกมาแล้วครับเกมนี้แล้วก็เป็นทางด้านทีมเยือนครับ ให้ประตูขึ้นนำก่อนจากทางด้านไคเก้ริเบโรครับ ดูครับช้าครับจังหวะจ่ายของ เนอกาด สมศักดิ์วิชิกพันธ์เหมือนจะจับยาวไปแล้วครับบอลลึกมาถึงดีจองจีนแล้วเนี่ยครับ เจ้าตัวผ่านไปหน้าประตูอีกครั้งหนึ่งแล้วโล่งๆเลยครับมีทั้งสมศักดิ์แล้วก็ทางด้านไคเก้ริเบโรครับ ไม่พลาดครับ1-0ครับไปครับนครินทร์ตัดได้ แล้วก็หยอดขึ้นหน้ามา แล้วจังหวะ บอลแย่งกันจังหวะนี้เป็นคืนหลังสั้นไปไหมยังเร็วครับทางด้านรัชพล ไม่มีเพื่อนครับและจังหวะนี้เสียบอลให้กับทางด้านปรัชญาปรัชญาตัดบอลไปได้ปรัชญาทำชิ่ง 1-2 กับลีปรัชญาผันกอบโทษให้ลีครั้งหนึ่งลีได้สับติดบล็อกครับโอ้โห บอลยังอยู่ในการครอบครองของ Bangkok FC ศิวะ ให้ที่ลีลีไปที่เนอกาดเนอกาดมาที่ทางด้านสมศักดิ์คลองบอลได้คืนมาศิวะยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับแม่ โอกาสคลุกคลิกหน้าประตูครับและหนนี้เนี่ยเป็นจังหวะได้ยิงด้วยสายเน้นๆของทางด้านศิวะพรหมาสครับ2-0เลยครับบับชาครับ จังหวะที่สมศักดิ์วิสิกพันธ์ไหลคืนมาแล้วเนี่ยครับ เข้าเหลี่ยมเท้าซ้ายของศิวะพรหมาสเจ้าตัวนี้บรรจงแปรเสียบตะข่ายเข้าไปสวยงามเลยครับ กลับมาชมกันในขานบลูดราก้อนลีกโซนกรุงเทพและปริมณฑลกันต่อนะครับคู่ระหว่างทางด้าน อินเตอร์แบงคอกครับรับการมาเยือนของ Bangkok FC นะครับเกมครึ่งแรกเนี่ยเป็นทางด้านทีมเยือนครับ ขึ้นนำก่อน2-0จากทางด้าน ไคเก้เรเบโรแล้วก็ศิวะพรหมาสนะครับ ครึ่งหลังเป็นทางด้าน Bangkok FC ครับ เป็นฝ่ายเคลียร์บอลเริ่มเกมบุกจากซ้ายไปขวาบอลยาวจังหวะนี้ก็ ยังอยู่ที่ริมเส้นธนานัท แล้วควบขึ้นหน้ามาแล้วครับอินทัศน์มองหาเพื่อนอยู่และยกมาจังหวะนี้ให้โรเบโตเมโดซ่าสุดท้ายผู้สาแม่ ผู้กำกับเส้นให้เป็นจังหวะล้ำหน้าของโรเบโตเมโดซ่าไปครับ บอลชุ่มเนอกาดยังพลิกมาได้แต่จังหวะนี้โดนเจฟเฟอร์สันรั้งไว้ครับ ฟรีคิกของ Bangkok FC ครับที่ไคเก้ริเวโร ฟรีคิกของไคเก้เปิดยัดไปจังหวะนี้ แล้วลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหบอลไม่โดนใครครับ จังหวะเสียสมาธิของแนวรับของทางด้านอินเตอร์แบงคอกครับประตูที่2ของไคเก้ริเวโรครับแล้วก็พา Bangkok FC ขยับนำเป็น3-0แล้วครับ ดูครับช้าอีกครั้งครับจังหวะฟรีคิกลูกนี้ครับ เปิดไปแล้วเป็นศักดาคุ้มกันครับที่พยายามวิ่งเข้าหาบอล แต่นี่ครับแย่ไม่โดนนะครับบอลตกพื้นแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเสียสมาธิครับ บอลพักพล ปีเตอร์เนอกาดจ่ายมาจังหวะนี้ <laughs> ลีจงจินรู้ว่าตัวเองยืนอยู่ในลายล้ำหน้าก็ เลือกไม่เล่นนะครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับเป็นทางด้าน Bangkok FC ครับที่ประเดิมเก็บ3แต้มในเกมนัดเปิดสนามของศึกบลูดราก้อนลีกครับบุกมาเอาชนะอินเตอร์แบงคอก 3-0 นะครับจาก2ประตูของไคเก้ริเบโรและอีก1ประตูจากศิวะพรหมาสครับ ก็3คะแนนเป็นของทีมเยือนนะครับเกมนัดถัดไปครับเรียนอีกครั้งหนึ่งครับ Bangkok FC เนี่ยจะเปิดบ้านพบกับทางด้านสุรินทร์ซิตี้ในศึกช้างเอฟเอคัพนะครับวันพุธที่ 29 กันยายนนี้ครับที่สนามเฉลิมพระเกียรติบางมดนะครับ ส่วนอินเตอร์บางกอกนะครับก็จะบุกไปเยือนเก๊กโคไซไหมในส่วนของศึกบลูดราก้อนลีกนะครับวันเสาร์ที่ 2 ตุลาคมนี้ครับ อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในส่วนของช่อง Bangkok FC ด้วยนะครับ ก็จะได้ติดตามรับชมเกมการแข่งขันแบบสดๆทุกเกมของ Bangkok FC ในฤดูกาลนี้ทั้งฟุตบอลถ้วยและก็ฟุตบอลลีกนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ